I don't really want no friends now. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet?
มาค่ะ ขั้นตอนการเตรียมของนะคะ วันนี้อุปกรณ์นะคะ แล้วก็ใช้หอยแมลงภู่นะคะ ที่แกะแล้วนะคะ ดอกกะหล่ำ น้ำมันหอย ซอสปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ใบยี่หร่าสำคัญค่ะ ก่อนอื่นเราก็นะคะ หลังจากโขลกกระเทียมกับพริกนะคะ ตั้งกระทะร้อน ใส่น้ำมันแล้วเราก็เอากระเทียมกับพริกที่เราโขลกไว้อะนะคะ ลงไปผัดให้พอได้กลิ่นหอมก่อนนะคะ แล้วก็ใส่หอยแมลงภู่ลงไป แกะแล้วก็ล้าง อันนี้ล้างน้ำเกลือด้วยนะ อย่าลืมนะคะ การน้ำเกลือนี่ดีมากๆเลยนะคะ เกลือเราก็สามารถที่จะเอามาล้างผักล้างอาหารคาวอย่างนี้ได้นะคะ ลดการความคาวนะคะ ใส่ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ วันนี้แน่นอนนะคะ เมนูของเราก็จะเป็นผัดหอยแมลงภู่นะคะ ใส่ใบยี่หร่านะคะ แต่ก็อยากให้มีผักๆบ้าง ก็เลยใส่ดอกกระหล่ำไปด้วยนะคะ อันนี้ใช้ดอกกระหล่ำแค่ครึ่งหัวเองนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ หลังจากเราใส่เครื่องปรุงไปแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำนิดนึงนะคะ ผัดให้พอเริ่มสุกก็ใส่ใบยี่หร่าลงไปนะคะ วันนี้ใบยี่หร่าไม่หั่นนะคะ ใช้เป็นใบๆเลย แต่ว่าเด็ดก้านออกนะคะ ผัดจนสุกแล้วเรียบร้อยนะคะ ทานได้เลย สวัสดีค่ะ